ผมเป้จุลโหฬารนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเยี่ยมชมบ้านดินผมนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าข้างหน้าบ้านเป็น feel แคมป์ เป็นเตาผิงไฟนะครับ เป็นแบบ feel แบบว่าเพื่อนๆมาเที่ยวมาเล่นด้วย ก็ได้นั่งชิลๆบรรยากาศด้านนอกหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ ถัดไปเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งจิบกาแฟตอนเช้านะครับ ชมบรรยากาศทุ่งนา เป็นบ้านดินแบบ feel บ้านๆทุ่งนาบ้านเรานะครับ แล้วก็ พบกับบ้านของน้องถังนะครับ ไอ้ถังสุดมึนของผม ตัวนี้แบบมึนมาก ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนละ บ้านดินสำหรับเขานะครับ โอเคครับ อันนี้ประตูด้านหน้าจะเป็นประตู feel แบบ ประตูโค้งนะครับประตูตัวยู มาด้านแรกก็คือแบบผ้าม่านเลยนะครับผ้าม่านก็เป็นสีขาว feel แบบ ขาวแบบ feel เชียงใหม่นะครับ เนื่องจากแฟนสั่งมาจากเชียงใหม่แฟนบอกว่าอยากได้แบบนี้ไม่เอาลายอะไรมาก ขอขาวๆเลย ให้มันตรงกับพื้นของกระเบื้อง ที่เป็นแบบวินเทจขาวนะครับ นี่เดี๋ยวเชิญด้านในครับ เข้ามาเลย แล้วก็ ผมมีอะไรที่แนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือ บานประตูหน้าต่างนะครับ ที่เป็นแบบโบราณนี่เป็นตัวยูนะครับ นี่ขัดกรก็เป็นอย่างนี้ครับ คือแบบวินเทจบ้านๆนะครับ แบบชาวบ้านสมัยก่อน แถวบ้านผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ สมัยโบราณที่ย้อนไปประมาณ 50-60 ปีก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเสื้อผ้าที่คิดหนักเลย แฟนบอกว่า ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ไม่มีชุดจะใส่แล้ว แต่เห็นแล้วแบบปวดหัวมาก มันไม่มีจะใส่ นะครับ ดูเอาเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งครับมาแล้วครับ เป็นโต๊ะใส่เป็น โต๊ะใส่เสื้อผ้าอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแอร์ฉ่ำๆ สำหรับที่วันร้อนๆจริงๆนะครับ ไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องยอมเปิดนะครับ มาอีกด้านหนึ่งครับ เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ที่แฟนผมบอกว่าทำให้หน่อยอยากได้ ที่แรกผมก็คิดว่าเฮ้ยทำได้ไหมวะ ก็เลยไปดูที่ร้าน ร้านบอกว่าโอ้โหราคาเป็นหมื่น ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยยอมทำดีกว่า ไปหาซื้อไม้พาเลทมาทำ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ มีไฟด้วยนะครับ นี่ ของสาวๆ คนไหนที่อยากได้ก็ ทักเฟซส่วนตัวมาได้นะครับ สามารถทำให้ได้ มาอีกด้านครับ นี่คือโต๊ะวางโชว์ของที่บ้านนะครับ ที่แบบมีอะไรไม่รู้ ใส่ๆไปก่อน ให้มันเป็น feel ของแบบ บ้านตุ๊กตาเขาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ส่วนแฟนก็จะชอบบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไร มีแค่รูปตัวเองนี่ครับ แล้วก็หนังสืออะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ มีอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำสำหรับคนที่อยากได้บ้านดินหรือชอบบ้านดิน นี่เลย ฝาบ้านดิน มันเป็นอะไรที่แบบ คลาสสิกมากทำมาจากธรรมชาติด้วยที่ว่า ผมทำจากดินสีของดินนะครับ ที่เราต้องการแล้วก็ทราย แล้วก็แป้งมันที่เป็นแป้งตาแมวครับ เอามาผสมกันแล้วก็ มาทาอย่างเงี้ย ไม่ติดมือเลยนะครับ ดู เนี่ยรูปยังไงก็ไม่ติดมือ ไม่มีหลุดนะครับ ทนทาน นี่ครับไม่ติดมือเลย
ไหนดูซิไม่ติดไหม
นี่สะอาดเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเชิญด้านนอกอีกนิดนึง เป็นห้องน้ำที่ handmade อีกแล้ว เป็นห้องน้ำที่แบบสุดจริง เชิญครับ มา นี่ เห็นกำแพงห้องน้ำไหมครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ กึ่ง outdoor ใครที่แบบชอบบรรยากาศวิววิวว้าวๆนะครับ ก็ ทำแบบนี้ได้ครับ แต่ของผมคือไร้กังวลด้วยความที่ว่าเฮ้ยใครจะมาแอบดูหรือเปล่า ใครจะมาส่องดูหรือเปล่า ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นครับ พื้นที่ตรงนี้บริเวณตรงนี้ คือเป็นพื้นที่ของผมหมดเลย เป็นทุ่งนาของผมเป็นที่แบบส่วนตัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาแอบดูหรือว่าอะไรยังไงนะครับ นี่อีกอันนึง แนะนำเลย อ่างล้างหน้า ที่ทำจากตวนข้าวครับ แบบ ธรรมชาติธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆ นี่เปิดก๊อกได้ด้วยนะครับ เนี่ย ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่แบบทำโชว์เฉยๆนะ ใช้ได้จริงๆครับ แล้วก็นี่ เป็นโต๊ะวางของเครื่องอาบน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับฟิวอย่างนี้ฝักบัว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าง ส่วนนี้นะครับ เป็นชักโครกที่แบบ ทั่วไปไม่ใช่ว่าจะทำวินเทจหรือว่าจะทำแบบ รีทำมาใหม่อย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่าที่มาของบ้านดินนะครับ เริ่มแรกผมอยู่ที่ในตัวเมือง สกลนครนะครับ อยู่บ้านจัดสรรอยู่กับแฟน2 คน แรกๆก็โอเคแหละ พอหลังๆมาปุ๊บมันก็มีเพื่อนบ้านข้างๆบ้านบ้าง เสียงดังไม่ได้บ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง คือมันเริ่มอยู่ยาก เริ่มอึดอัด เริ่มไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง เราเป็นคนที่ทำงานกลางคืนด้วย นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราย้ายออกมาอยู่ ข้างนอกดีกว่าไหมออกมาอยู่สวนอยู่นาอยู่พื้นที่ของเราดีกว่าไหมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมาทำบ้านดินดีกว่า ทีนี้ พอคิดอยากจะทำพอจะลงมือแล้ว ก็มีคนถามว่าเฮ้ยบ้านดินมันดียังไง ผมก็เลยแบบ ไม่ลองไม่รู้อ่ะผมก็เลยทำพอทำเสร็จปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยมันดีจริงหนึ่ง บ้านดินอ่ะทำง่าย สร้างง่ายต้นทุนน้อย คือเขาอยู่แบบเลียนแบบธรรมชาติเราไม่ไปลุกล้ำธรรมชาติคือให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด อย่างเช่นหลังคาเราก็เอาจากไผ่หญ้า ตัวกำแพงบ้านก็จากดิน ก็เป็นอะไรที่แบบเหมาะสม กับที่จะอยู่กับธรรมชาติจริงๆ ก็เลยคิดว่านี่แหละ เป็นสิ่งที่ไม่ทำลายธรรมชาติเพราะโลกเราทุกวันนี้มันก็หนักแล้วนะครับเกี่ยวกับ การทำลายธรรมชาติหลายๆอย่างอย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับสำหรับผมเป้จุลโหฬารขอลา คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ